สวัสดีค่ะ วันนี้จากบริษัทซิก้าประเทศไทยจำกัดนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ ที่ร้านนพดลพานิชสำนักงานใหญ่นะคะ กิจกรรมเราจะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 พฤษภานะคะ ขอเชิญชวนเจ้าของบ้านพี่ช่างนะคะ มาช็อปสินค้าซื้อสินค้าได้ที่ร้านนพดลพานิชนะคะ ส่วนที่บูธเราของบูธซิก้าวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆนะคะ เราจะสาธิตการใช้งานสินค้าปูนกาวปูกระเบื้องอย่างง่ายๆ ให้ท่านได้รับชมกันนะคะ โดยพี่ช่างแดงนะคะ แล้วก็พี่ช่างแม็กค่ะ เชิญรับชมการสาธิตสินค้าได้เลยค่ะ
ครับวันนี้เราก็จะมาทำการถ่วงน้ำหนักนะครับ ปูนกาวเดพโก้แกริโต้นะครับ ด้วย ลูกตุ้ม 20 โลนะครับ ก็วันนี้จะแนะนำการผสมแล้วก็การปูกระเบื้องแบบง่ายๆนะครับ หนึ่งถุงหนัก 20 กิโลจะผสมน้ำอยู่ที่ 4.8 ถึง 5.6 ลิตรนะครับ วิธีผสมเราก็จะใช้สว่าน มีสว่านนะครับ เครื่องมือ ก็จะเป็นเกียงหวีนะครับ เพื่อ control ปูนกาวนะครับ วิธีผสมนะครับ เราก็จะผสมน้ำก่อน ผมจะใช้การตวงนะครับ เราจะแนะนำให้ใส่น้ำลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ ปูนลงตามไปทีหลังนะครับ แล้วก็ใช้สว่านปั่นนะครับ อย่างน้อย 3 นาทีขึ้นไปนะครับ ประมาณ 3 นาทีเนื้อปูนที่เราจะได้นะครับ จากนั้นเราก็ทำความสะอาด แล้วทำให้คอนกรีตมีความชื้น เราจะใช้แกงหวี6 มิลนะครับ แล้วเราก็จะหวีปูนบนกระเบื้องให้เสมอกับร่องกระเบื้องนะครับ เพื่อเพิ่มค่ายึดเกาะ แล้วเราก็ใช้ค้อน เราจะให้ดูประสิทธิภาพของ ปูนกาวนะครับว่ามันจะเหนียวขนาดไหน บางคนจะถามว่า ความเหนียวอาจจะมากับการแห้งเร็วของเรายังสามารถปรับแต่งกระเบื้องได้ประมาณ15 นาทีนะครับ ยังสามารถ ปรับแต่งกระเบื้องได้แผ่นนี้ก็หนักประมาณ10 กว่าโล ก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับผมอันนี้ต่อไปจะเป็น ตัวโฟมซิกาบูมนะครับตัวนี้จะบวมตัวประมาณ1 ถึง 2 ถึง 2 เท่าครับ ครับจะเป็น เบสโฟมโพลียูเรเทนครับ ครับผมจะฉีดในที่ช่องว่าง ที่รูหรือว่าใต้แผ่นกระเบื้อง ในส่วนที่ไม่ให้นกเข้ามาหรือว่าในส่วนที่น้ำผ่านมาแล้วมันย้อยลงมาอย่างนี้ครับ วิธีพ่นนะครับก็คือ ตัวนี้ ก็คือมี2ส่วนนะครับตัวนี้ ครับ หัวจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้ครับ แล้วก็เขย่ามือเรานี่ก็ค่อมกับตัวหัวฉีดอย่างเงี้ยครับก็เขย่า เหมือนงานพ่นสีสเปรย์ทั่วไปครับ เขย่าเหมือนให้เข้ากัน แล้วก็ ฉีดไปในช่องพรมที่นั้นก็คือไม่ต้องฉีดเต็มครับ ก็คือฉีดประมาณ1เท่าประมาณนี้หรือว่ามันจะบวมตัวแล้วประมาณ2เท่า ครับผม แล้วก็ในส่วนเกินเนี่ยเราก็จะตัดแต่งตัวนี้ได้อันนี้ตัวนี้ที่ฉีดไว้แล้วครับครับตัดแต่งออกได้ครับผม ครับอันนี้หมายถึงว่าถ้าเราใช้เสร็จ ว่าถ้าเหลือจริงๆเนี่ย เราก็เก็บไว้อย่างนี้แล้วก็จะ มี โฟมออกมาแค่นี้เราก็ปล่อยไว้ สองส่วนนี้แล้วเราก็เอามาลวดแยงตัวนี้ออกตัวนี้ออกให้ถึงกันครับผม แล้วมาเขี่ยตัวเดิมส่วนนี้ออกแล้วลวดเขี่ยออกมาก็สวมหัวเข้าไปใช้ได้อีกครับ ครับผมก็เขย่าใช้ได้อีกฉีดไปตรง ที่เป็นโพรงครับ
ค่ะก็ได้รับชมกันไปแล้วนะคะสำหรับ การสาธิตการใช้งานอย่างง่ายๆสำหรับปูนกาวเดพโก้แกนิโต้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เฉพาะที่เราอยู่ในงานในร้านนะคะถึงวันที่ 7 พฤษภานี้นะคะเพียงแค่แวะที่บูธเรานะคะรับของแจกของแถมไปฟรีเลยตลับเมตรนะคะจากพี่ช่างคนเก่งนะคะแล้วก็เสื้อนะคะช่างปูกระเบื้องมือทองนะคะของดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนะคะเรียนเชิญกันนะคะที่นพดลพานิชสำนักงานใหญ่ค่ะขอบคุณมากค่ะ